คณะครูและอาจารย์ครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซ่องครับ ก็ร่วมถ่ายรูปกับ
น้ำนะครับไปมอบให้เด็กนักเรียนในโรงเรียนได้เลยนะครับ
อ่าหลวงตาเป็นที่ระลึกครับตอนนี้หลวงตาบุญชื่นครับ
ของทั้งหมดนะครับมอบให้เด็กนัก
เริ่มเดินธุดงค์ออกจาก
ให้เด็กนักเรียนไปเลยครับ
ท่านผอครับผอพอให้ครูบาอาจารย์มารับพระโลม
โรงเรียนครับ
โรงเรียนครับยกมือให้รอน้ำเอาให้เด็กโรงเรียนเลยนะครับ
เดี๋ยวมารับของไปเลย พวกขนมพวกอะไร
อย่างเลยนะครับมอบให้โรงเรียนไปเลยครับ
พวงอะไรเก็บเลยนะครับ
ผลไม้
พร้อมเลย
น้องใครเดินกับหลวงตาอ่าเนี่ยเดินตามหลังนะอย่าเดินอย่าระวังเหยียบเหยียบเงานั่นเดินเดินเดินไว้เดี๋ยวพี่มีอะไรพี่โทรหาให้พี่
โก้ออกไปเลยออกไป
พี่มีพยาบาลมาเดินอยู่ข้างๆหลวงตาด้วยนะเดินอยู่น่ะมีอะไรก็ประสานกันนะรู้ป่ะประสานกับพี่เขาถนนเส้นหน้าโรงเรียนเนี่ยเขาเรียกถนนเส้นอะไร
พี่นกเล็กพี่นกเล็กอยู่ไหนนะ นี่แหละครับบ้านช่อง
ถนนบ้านช่องครับ
ตรงนี้มันเขตตำบล
ไม่ไม่ไม่มีชื่อถนนไหมถนนถนน
สามสี่สามสี่เก้าเก้า
ยังอยู่สามสี่เก้าเก้าอยู่ไหม อ๋อยังอยู่สามสี่เก้าเก้าอยู่เนาะ
ใช่ครับ
สามสี่เก้าเก้านี่ไปถึงคือแก่นเกืองกระจานนะ
อ๋อไปไปถึงแจ่งแล้วเนาะ
พักเบรกแปดกิโล
ครับรับทราบ
ครับ
พักเบรกแปดกิโล
ครับ เดี๋ยวรับฟังให้คืนนะ
แปดกิโลพักเบรก
เช็คเลย แปดกิโลก็ประมาณสองชั่วโมงกว่า
ประมาณแปดกิโลประมาณเก้าโมง
เช็คเลย
เก้าโมง
ไม่แจ้งผมมานะ
ครับครับประมาณเก้าโมงครับครับ
ถ้าไม่เรียบร้อยเรานี่จะเอาตำแหน่งออกเลยเนี่ยจัดการที่
จัดจัดเลยครับ จัดเลย
อ๋อเดี๋ยวจะให้น้องกู้ภัยเป็นหัวหน้า
จัดเลยครับจัดเลย
บางเขาบอกเป็นหัวหน้าทีมใหญ่ไง
แต่ผมไม่โกหกกิโลแล้ว
กิโลแมวอะดิ
พี่พี่โก้เดี๋ยวพี่ทิ้งกับหลวงตาไปเลยนะสองร้อยเมตรดิมอไซค์ไปเลยมอไซค์
ตอนนี้ขึ้น
พี่นกเล็กเดี๋ยว
ออกจากโรงเรียนแล้วครับนะฮะหน้าโรงเรียน
จัดระเบียบรถข้างหลังนะครับน้ำ
เราขอประชาสัมพันธ์ญาติโยมนะทุกท่านนะครับเวลาโยมมานำถวายพระเดชคุณหลวงตานาถ้าถือโทรศัพท์
อาจารย์ลุง เล็กลุงเล็กเดี๋ยวลุงเล็กเอารถต่อตูนรถตู้เลยนะครับลุงเล็กเป็นคันแรกที่ต้องใส่น้ำนะ
กันอยู่ก็ให้วางไว้ก่อนนะครับ ทุกทุกท่านด้วยกัน
ลุงเล็กรับได้ไหมครับ
ญาติโยมมาที่รอใส่บาตรกับหลวงตา
เดี๋ยวลุงต่อรถตู้เลยรถตู้นะครับบนเขาจะมีรถตู้อยู่
บุญชีกันนะครับ ตอนนี้กำลังออกจากโรงเรียนบ้านซ่องตามกันมาแล้วนะครับแต่ด้านหน้าท่านก็อยู่ด้านซ้ายด้านขวาก็เตรียมมา
ครับ
ตัวเตรียมใจใส่บาตรกับหลวงตาบุญชื่นกันนะครับ
สาธุสาธุ
วันนี้เราทางหลวงตาบุญชื่นก็จะเข้าผ่านแยกโรงเรียนกันไปนะครับ เราก็จะประชาสัมพันธ์ล่วงหน้ามาตั้งสามร้อยสี่ร้อยเมตร
เบิร์ด กู้ภัยเราเส้นนี้นะอย่ามาทางนี้นะ กู้ภัยเราใช้เส้นกลางเป็นหลักเออ
ฉะนั้นนะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ด้าน
บอกเขาพวกเส้นนี้อย่ามาอย่ามาฝั่งนี้
หน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินรถประชาสัมพันธ์กันแล้ว
บอกเดินซ้ายเลยไม่ไม่เดินขวา
ก็ทาง
ชอบ
หลวงตาไม่
ออกเสื้อขาวด้วย
รับก็ทางด้านพวงมาลัยนะครับดอกไม้อะไรต่างๆ
เดินเดินเข้าเลนเดินเข้าเลนเดี๋ยวรถไปไม่ได้
ก็รับเฉพาะน้ำ
แล้วชาวบ้านก็ด่าเมียพ่อกันมาอีกนะไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะเราต้องระมัดระวังมากๆเดิน
ฉะนั้นก็บอกกันต่อๆกันไปนะครับ หรือว่าปัจจัยใครจะเอาปัจจัยใส่ไว้ให้เอาออกเลยนะครับ
อย่าให้เดินล้ำนะทุกชุดขาวก็ห้ามเดินล้ำเลย ถ้าเป็นทางเลนเดียวอย่างเงี้ยเราเดินซ้ายมือเนี่ยเราบอกวิ่งเข้าเลนซ้ายเลย
จะเป็นปัจจัยใส่ปนกระน้ำไปให้เอาออกเลยนะครับ
รถได้ไปได้ยุบอกเลยให้รถชาวบ้านไปได้
แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะยังญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านขอฝากประชาสัมพันธ์บอกกันต่อไว้สักนิดหนึ่ง.
คนไปเข้าซ้ายเลย